ค่ะเมื่อช่วงเช้านี้ได้เริ่มพิธีไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วทำอะไรมาบ้างคะเมื่อช่วงเช้าค่ะพี่อีฟ
ค่ะ ก็เมื่อเช้าจะเป็นทาง
ทางวัง
วังมาเลี้ยงเพลนะคะท่านพระราชทานเลี้ยงเพลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราได้ทำมาติกาบังสกุลแต่เช้านะคะ เพราะว่าพอพอถึงเวลาจริงๆเลยมีขยับเวลานิดหน่อยนะคะ เร็วๆกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าจะได้รีบเวียนเมรุแล้วก็ตั้งคุณพ่อด้านบนเพื่อจัดความเรียบร้อยค่ะ ให้ทันเวลา
อืม
ผ่านมาหนึ่งร้อยวันแล้วแต่
ร้อยกว่าวันละ
แต่ก็เหมือนแบบอาต้อยไม่ได้ไปไหน
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าคิดว่า
นี่ไงมาอยู่อยู่กับเรากันหมดอะอยู่รอบ
ค่ะ
ค่ะ
ๆอยู่รอบๆคน
คิดว่าวันนี้เขาน่าจะไปสวรรค์แล้วค่ะ
เออ
อืมค่ะ คงเป็นถึงช่วงถึงเวลาที่เขาจะต้องไปสู่ภพภูมิใหม่ละ
อืม
อาเปียกค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ จะตอบว่าไงดีเพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะว่ามันมันมีปัญหาเรื่องหัวเข่า
อืม ค่ะ
นะคะก่อนหน้านั้นก็โอเคเราก็ทำใจ ประมาณหนึ่งแล้วว่าคุณพ่อ อืม สบายแล้วไม่ไม่ ไม่ไม่ต้องห่วงพวกเรามากเพราะเราก็คุยกับพ่อทุกวัน
อืม
ว่าไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยเราเราพร้อมที่จะดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะคะจะได้คุณพ่อจะได้ไม่ต้องกังวล
อืม
ก็แค่นั้น
ที่ผ่านมามีมาหาบ้างไหมคะมีมาเข้าฝัน
คุณพ่อไม่ไม่ไม่มาหรอกค่ะเพราะว่าไม่รู้สินะเราก็คุยเขาในในในสำนึกของเรานะ ก็ไม่ไม่มีอะไร
ค่ะอ่ะพี่อย่างการอย่างการจัดงานวันนี้ค่ะอย่างการประดับตกแต่งอะไรเงี้ยเน้นไปทางโทนสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวของอาต้อยหรือว่ายังไงบ้างคะการจัดพื้นที่
ไม่ได้มา ลูกเขาเขาเขาจะเป็นคนที่รู้ใจคุณพ่อ
คุณพ่อเกิดวันจันทร์ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนเกิดอ่าแล้วคุณ
คุณพ่อเกิดวัน
อืม
พ่อเป็นอาจารย์แล้ว
จันทร์ ก็เลยเน้นเป็นสีเหลือง
แล้วคุณพ่อเขาชอบอะไรที่เรียบเรียบง่ายๆ
ค่ะ
อ่า
อืม
อะไรที่ดูสบายตาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่จริงๆคุณพ่อเป็นคนแพ้แพ้กลิ่นดอกไม้
อ๋อ
เวลาไปงานของคนอื่นอะไรเงี้ยคุณพ่อจะไม่ค่อยนั่งในศาลาจะนั่งข้างนอก เพราะเขาแพ้กลิ่น
ตอนนี้ก็เป็นงานที่แบบจัดมาได้ตามความต้องการเราใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ก็พ่อชอบอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรแปลกใหม่
อืม
หมายถึงว่าเขาจะไม่ชอบทำอะไร ก็เหมือนที่เราเห็นเลยคือเขาเป็นพิธีกรเขาก็เป็นพิธีกรที่แบบว่า ตลก
อืม
ในยุคที่ทุกคนยังซีเรียสอยู่เขาก็เขาก็ฉีกแนวเลย
อืม
ดนตรีก็เหมือนกันในยุคที่ยังแบบกึ่งกึ่งไทยลูกกรุงเขาก็เป็นสตริงคอมโบอะไรก็เป็นแบบเพลงออกไทยสากลอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเขาเป็นเขาชอบอะไรที่
อืม ค่ะ
เป็นวัยรุ่น
อ่านำนำ
ลูกเขาจะ
นำ
หน่อย
ลูกเขาจะเน้นไป
เพลงนำ
นำเทรนหน่อยอะไรเงี้ย
ทางที่ ที่มีความรู้สึกของคุณ
อืม
เออก็เลยก็เลยอยากทำอะไรที่
พ่อที่
ค่ะ
แปลกออกไปค่ะมันก็เลยเป็นรูปแบบที่ที่แปลกออกไปหน่อยอะไรเงี้ยอย่างอย่างทรงดอกไม้หรือวิธีอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่เอ่อเป็นงานพระราชทานอีฟก็อยากเน้นอะไรยังยังอยากเน้นอะไรที่ดูเป็นไทยอยู่นะคะมันก็เลยกลายเป็นศิลปะที่ค่อนข้างผสมผสาน
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็เน้นเป็นสีเหลืองที่จะได้ถูกใจพ่อเพราะว่าพ่อเกิดวันจันทร์
อืมอย่างในช่วงบ่ายเองเห็นบอกว่าจะมีกิจกรรมไว้อาลัยด้วย
ค่ะ
จะจัดอะไรยังไงบ้างคะขั้นตอนค่ะพี่คะ
กิจกรรมไว้อาลัยก็จะมีเอ่อก็จะมีดนตรีเล่นนะคะ ก็จะมีพี่ๆน้องๆในวงการที่สนิทใกล้ชิดเนี่ยแหละมาร้องเพลงไว้อาลัยนะคะ แล้วเราก็จะมี วี ที อาร์ นะคะ เป็น วี ที อาร์ คอนเสิร์ต ซึ่งเอ่อหลายๆอันคงอาจจะไม่ได้เห็นแล้ว เพราะว่า <laughs> คือจะเป็นเป็น วี ที อาร์ ชุดที่ตั้งแต่มีคุณพ่อรวมกันอยู่ครบครบเกือบครบทั้งวงเลยมีอาปาจินมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเพลงฝรั่งเพลงสากลอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราคงไม่ได้สามารถที่จะไปเผยแพร่ซ้ำได้ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็คงฉายให้ดูได้
อืม
ก็ฉายดูวันนี้
แค่ในงานนะคะ แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นผลงานของคุณพ่อที่ยังไม่เคย ออกอากาศเลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีฟก็ขอเชิญชวนให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทั้งที่ได้มาร่วมงานและไม่ได้มาร่วมงาน แต่ว่าอยากจะดูนะคะ หนังสืออนุสรณ์นะคะ ให้ แอด ไลน์ Official นะคะอีฟทำ ไลน์ Official เอาไว้ชื่อ แอท เศรษฐา Official นะคะ สามารถสแกนได้ที่ที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะหรือว่า
ค่ะ
พิมพ์ ไอ ดี ก็ได้ค่ะ เป็น แอท เศรษฐา Official เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันเนี้ยในนั้นเนี่ยเราจะมี อีบุ๊กให้ดาวน์โหลดนะคะ ก็ดูหนังสืออนุสรณ์ได้นะคะ แล้วก็จะมี ผลงานบางส่วน อย่างที่อีฟบอกว่าเรามีการถ่ายรายการท่องเที่ยวที่คุณพ่อไปเที่ยวกับน้องมีบุญอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราไม่ได้เราไม่ได้ออกอากาศนะคะ ก็อาจจะตัดมาให้ได้ดูกันในในในลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้ แล้วก็อาจจะมี ที่คุณพ่อร้องเพลงในห้องซ้อม ครั้งสุดท้ายนะคะ จะมีอยู่สามเพลง แล้วก็มีบทสัมภาษณ์นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งอีจะทยอยลงให้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่ต้องทำหลายอย่างในเวลาอันสั้นนะคะ ก็ก็เลยขอความ ร่วมมือคิดว่าทุกท่านน่าจะสะดวกที่จะแอดไลน์แล้วก็เราจะค่อยๆทยอยส่งให้นะคะ เพราะว่าจะได้จะได้มีระยะเวลานิดนึงค่ะ เพราะว่า ไม่ไม่สามารถทำให้ทันภายในวันนี้ทั้งหมดได้นะคะ
ก่อนหน้านี้พี่นุ่นได้บวชให้กับอาต้อย
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เพิ่งลาสิกขาออกมาเมื่อเมื่อเมื่อวันซืนนะครับ
ค่ะ
ครับผมก็ได้ทำตามที่ได้ตั้งใจไว้นะครับ และรู้สึกว่าพ่อคงจะได้รับนะครับ กับบุญกุศลของการบวชครั้งนี้ครับ
หลังจากนี้จะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลทั้งคุณแม่ทั้งพี่อีฟทั้งน้องมีบุญยังไง
ครับก็ จะทำตามที่พ่อเคยสอนไว้นะครับ แล้วก็มั่นใจว่าต้องทำไว้ให้ได้ดีที่สุดครับ
รับปากอะไรกับคุณพ่อไว้บ้างไหม
ก็รับปากไว้ไหมหรอครับ ก็มีครับ แกไม่ได้บอกอะไรมาก ขอแค่ว่าดูแลสองคนนี้ครับ กับหลานอีกคนนึงให้ดีที่สุดเหมือนที่แกรักมากที่สุดครับ ครับ
น้องพี่บุญเป็นยังไงบ้าง
น้องมีบุญโอเคค่ะน้องมีบุญไปโรงเรียนแล้วแกยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็มีมีแต่คุณแม่ถามว่าคิดถึงคุณตาไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกคิดถึงก็ก็จะประมาณนั้นแต่เขาก็ยังไม่
ก็ไม่รู้
ไม่ได้เข้าใจว่าคุณตาไปไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
มีถามถึงไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่เอ่อเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยคุณพ่อจะเข้าออกโรงพยาบาลเยอะ ก็น้องก็อาจจะชินว่าคุณตาอยู่โรงพยาบาลอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะก็เลยไม่ไม่ไม่ถึงกับถาม
เขาแยกแยะยังไม่เป็นหรอกค่ะ
อืม
แต่วันนี้น้องจะมีโอกาสเล่นเปียโน
มีโชว์ด้วย
ร้องเพลงค่ะน้องจะร้องเพลงให้ฟังท่อนหนึ่ง
อ๋อ
<laughs> โชว์โชว์ยีนเด่น
ค่ะ
<laughs>
<laughs> โชว์ยีนเด่น
ค่ะ
อันนี้คือน้องเลือกเองหรือยังไงคะพี่
คือตั้งแต่คุณพ่อหลับไปอะค่ะเราก็พยายามเราก็เปิดเพลงฟังเนาะเราก็
เขาร้องได้
ค่ะ
เปิดเพลงแล้วก็เราก็ดูคอนเสิร์ตเพราะว่าเรา เราจะต้องตัดวิดีโอด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเปิดบ่อยๆน้องก็ร้องน้องก็ร้องตามแล้วก็
เราดูกันแทบทุกวัน
อ่าเราคิดว่าน้องร้องได้ก็เลยอยากให้เขาร้องซะหน่อยเพื่อส่งคุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณพ่ออยากให้พ่อรู้ว่าเขาร้องเพลงคุณพ่อได้แล้ว
ค่ะ เขาถอดถอดดีเอ็นเอ
แล้วลูกเขาก็สอน
มาจากคุณพ่อยังไงบ้างไหมคะ
เขาก็ร้องแม่นแม่นนะคะเดี๋ยวฟังเอาแล้วกันคือก็เออก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาก็ร้องได้อะไรเงี้ยแต่
อืม
ค่ะ
ว่าสำเนียงอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะคะน้องร้องภาษาไทยไม่ชัดเท่าไหร่ค่ะ
เป็นอินเตอร์หน่อย เอ่อ อันนี้ช่วงที่คุณตาอยู่นี่คือคุณตานี่คือแบบสอนหลานเองไหมคะการร้องเพลงร้องด้วย
ไม่เคยเลย
ไม่เลยเลย
กันก็ไม่ได้สอน
ไม่เคย
ไม่ค่ะไม่แต่ว่าเขาเขาเป็นเด็กที่ชอบเสียงเพลง
ไม่เคย เขาชอบเพลงเขาชอบเพลง
ค่ะเขาเป็นเด็กชอบเสียงเพลง
อืม ค่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนอาต้อยตรงไหนไหมคะน้องคุณนะเดียว
เหมือนเยอะ
น้องผู้หญิงเดียวกัน
ฉลาดอ่ะ
เออ
อืม
อืมแล้วก็จำเก่ง คุณต้อยจำอะไรต่ออะไรเก่งมากความจำดีมากเนี่ยเขาเป็นคนเด็กความจำดีมาก
ความจำดี ค่ะ
ค่ะ
อารมณ์ดีความจำดีค่ะ
พี่ค่ะหลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพวันนี้แล้วจะมีการจัดการยังไงกับตัวของอัฐิของอาต้อยยังไงต่อ
พิธีหลัง หลังจากนี้จะ ไปลอยอังคารหรืออะไร
คือในเรื่องในเรื่องของอัดก็พรุ่งนี้เราจะลอยอังคารนะคะก็จะไปที่สมุทรปราการปากน้ำนะคะ
พรุ่งนี้
ค่ะ
ก็ เอ่อน่าจะมาเก็บอัดตอนเช้าแล้วก็ประมาณแปดเก้าโมงเราก็จะออกตัวไปที่สมุทรปราการเพื่อไปลอยอัฐ
ทำไมถึง
ลอยทั้งหมดเลยไหมคะ
ลอยทั้งหมดค่ะ เพราะว่า คุยกันแล้วคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนริเริ่มความคิดนี้ตั้งแต่ช่วงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ขอให้ลอยหมดเพราะว่าไม่อยากให้เก็บไว้เป็น
พ่อ
เอ่อคือกลัวลูกหลานจะดูแลไม่ได้
ค่ะ
นะคะแล้วก็คุณพ่อก็บอกว่า จริงๆแล้วเรามีสิ่งแทนใจอย่างอื่นอยู่แล้วมีเยอะแล้ว
ค่ะ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บอัดไว้ไว้ให้ลูกหลานเป็นดูแลหรือว่าเป็นภาระที่แบบเขาอาจจะไม่เข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ให้ให้ลอยให้หมดตั้งแต่ยุค ปู่ย่าตายายแล้วก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าก็
โอเค
ให้ให้ลอยไปเลยค่ะ
อยากให้อาเปียพูดถึง
เขาเป็นคนนำร่อง
พูดถึงคู่ชีวิตคนนี้นิดหนึ่งค่ะตลอดชีวิตที่อยู่ด้วยกันมาอาต้อยเป็นสามียังไงบ้าง
คุณต้อยเป็นคนนำร่อง อืม ก็คงเป็น เหมือนที่คนอื่นเห็นนั่นแหละค่ะเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละก็เป็นคนมีอารมณ์ดีสนุกสนาน
ค่ะ
อ่าเขาเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเอาเรื่องเครียดๆอะไรมามาอยู่ในบ้าน อืม ค่ะ
ดูแลเราดี
ก็โอเค ค่ะ
ที่สุดเลยไหมคะ
ค่ะก็ก็ดูแลกันดีที่สุดแล้วอ่ะเพราะเราก็มีกันอยู่แค่ตอนนั้นยังไม่มีต้นก็มีกันอยู่แค่สามคน ไปไหนไปกันตั้งแต่ตั้งแต่ลูกเกิดแล้วอะค่ะเพราะอย่างเป๊กเนี่ย ก็ตั้งแต่มีลูกก็ไม่รับงานเลยเราก็อยู่เป็นหลักให้ให้ลูกแล้วก็ให้ต้อย support ช่วยดูแล อะไรอย่างเงี้ยก็แลกหน้าที่กัน
หลังจากนี้จะมีอะไรที่อยากจะทำเรื่องใหม่
ก็มีแค่เรื่องเหรียญค่ะเพราะว่าเอ่อเหรียญที่มาให้ดูด้วยแล้วก็เป็นเอาเอาใบจองมาแจกนะคะเผื่อใครสนใจที่จะจองคือเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่อีฟคุยกับคุณพ่อตอนก่อนที่พ่อจะเสียนะคะว่าคุณพ่อชอบพระคุณพ่อสะสมพระเครื่องอาจจะหลายคนก็อาจจะพอทราบอะไรเงี้ย ก็เลยคุยกันว่าอยากให้พ่อเป็นประธานจัดสร้างเหรียญสักรุ่นหนึ่งไหมเพื่อเป็นกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ เห็นดีเห็นงามกันก็เตรียมกำลังจะจัดสร้างกันแล้วคุณพ่อก็มาป่วยซะก่อนนะคะก็เลยจัดทำเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณอีกด้านหนึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณอีกด้านหนึ่งเป็นท้าวหิรัญพนาสูร คนนี้เป็นคนให้คอนเซ็ปต์บอกว่ารวยแล้วต้องอยู่ได้ใช้เงินนะคะท้าวหิรัญพนาสูรท่านดูแลเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รวยเราต้องได้ใช้ตังค์ด้วย
อืม อืม อ่า
แล้วรายได้ก็จะมอบ
ค่ะรายได้ส่วนหนึ่งก็คือหลังหักค่าใช้จ่ายค่ะเพราะว่าเอ่อเราเรามีต้นทุนในการผลิตอะไรเงี้ยค่ะหลังหักค่าใช้จ่ายเราก็จะส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้กับมูลนิธิศิลปินนักแสดงอาวุโสนะคะอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมอบให้กับวัดทุ่งเศรษฐีหลวงพ่อเณรท่านเป็นผู้พุทธาภิเษกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีพิธีใหญ่ที่วัดทุ่งเศรษฐีในงานพุทธาภิเษกเนี่ยท่านจะเปิดโบสถ์ แล้วก็จะพุทธาภิเษกในวันลอยกระทงเลยนะคะก็จะมีพิธีใหญ่มากท่านบอกว่าท่านตั้งใจที่จะทำให้ให้ยิ่งใหญ่ให้สมกับ
อืม
ที่เป็นเหรียญรุ่นที่คุณพ่อเป็นประธานสร้างแล้วก็ ท่านก็ แนะนำหลายอย่างค่ะในรายละเอียดของเหรียญเนี่ยเราก็ ตั้งใจที่จะทำให้สมกับ กับพ่อเพราะว่าเราตั้งชื่อรุ่นว่าเศรษฐศิลป์เศรษฐศิลป์ก็คือเศรษฐาศิลปินแห่งชาติ
อืม ค่ะ
นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกและเหรียญรุ่นเดียวที่คุณพ่อจะได้เป็นประธานจัดสร้างก็ถ้าหากใครอยากอยากร่วมบุญนะคะก็ ก็สามารถจองกันได้ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเบียร์ค่ะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต